สวัสดีครับ พี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม พาพี่พาน้องมาต่อนกเขาคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วง แลงๆแล้วครับผม บ่ายๆ บ่ายแก่ๆครับผม ของวันที่ 3 มกราคม 65 พี่น้อง เอาเจ้าซีมาครับผม บอกว่า มื้อเช้านี้ก็พาเจ้าซีมาไปลุยกับแหลวแล้วครับ บ่ายออกไปอีกเลย <laughs> ว่าตายก็เลี้ยงว่าตัวแล้วครับ เจ้าซีมาอยู่กับผมนี่ เอาครับพี่น้องไปลุ้นกันเจ้าซีมาสิหมานบ่ แต่ว่ามื้อนี้ช่วงบ่ายบ่ได้ไปไกลนะครับพี่น้อง ก็อยู่ในเขตสังคมเฮานี่แหละครับผม ออกไกลบ่ได้ครับผม เพราะมีภารกิจอย่างอื่นนำอยู่ครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง บ่คันบ่ใส่ต้นนี้ก็จะใส่ต้นนี้แหละครับผม เจ้าซีมา นี่ครับต้นใหญ่ๆนี่ เป็นจังได เอาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ครับผม
ฮัลโหล อันนี้อันที่อยู่อันสร้างของเหมือนเป็นเครื่องนกเนี่ย กล้องน้อยๆเนาะ
ครับผม ก็ถิ่มเจ้าซีมาไว้ป่าครับผม พอดี มีภารกิจมาส่งนกครับพี่น้อง ส่งนกไปกรุงเทพฯครับผม นี่ครับ รถ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งเจ้าซีมานำกันครับ สิเป็นจังไดบุญล่ะ ถิ่มไว้ป่าพุ่นครับพี่น้อง ใส่แล้วแล้ว ครับผม หลังจากไปส่งนกกลับมาแล้วครับนี่ พี่น้อง ก็เลยพามายามครับนี่ ใส่ถิ่มไว้ก็โดนเติบแล้วล่ะครับพี่น้อง ขันวอนวอนอยู่ตัวเดียว เจ้าซีมา พอดี นัดกับรถส่ง เพิ่นก็เลยมารับเอาอยู่สังคมครับผม ก็เลยได้เอานกไปส่งให้ FC ทางกรุงเทพฯแล้วครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังไดเจ้าซีมา โอ้ย ยากหลายพี่น้อง บ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ่งเลยครับมื้อนี้ คลิปนี้ เดี๋ยวคันจังใดก็สิได้ตั้งกล้องแล้วครับ คันมีนกป่าเขาอิหยังก็ได้ พู้นครับเจ้าซีมา อยู่พู้นครับ เอาคือมิดแท้ คือมิดแท้พี่น้อง คือแนวได้เอาเขาไปกินนกผมแล้วบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนพี่น้อง เจ้าซี่มาคู่ครับพี่น้อง นะครับคู่เป็นระยะระยะครับผม เจ้าซี่มาอยู่กับประมาณกลางๆจอด้วยพี่น้องเดี๋ยวผมซูมครับเบิ่ง นะครับคู่อีกแล้วครับ น่าจะมีนกปลาเฝ้าอยู่พี่น้อง โอ้ย ใช่ล่ะ ครับเจ้าซี่มาพี่น้อง คู่คู่จุดจุดครับ นะครับ ซี่มา เงียบแล้วบาดนี้ เงียบครับวันนี้เจ้าซี่มาหลังจากคู่แล้วก็เงียบครับ ปกติเจ้าซี่มาสิว่าเป็นจังซี่ครับผมพี่น้อง เพราะว่าถ้านกป่าเฝ้านี่แกสิคู่เรื่อยๆครับผม อันนี้คู่แล้วเงียบไปเลยไหมพี่น้อง สงสัยอยู่ครับเด้อบัดนี้ เงียบไหมครับ คือใดคือมีแนวเงียงเข้าไป คนแห่งหมันนกกดมันแห่งหมันแล้วอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวผมสิย่างเข้าไปเบิ่งดีกว่าครับพี่น้องผมจะนกกดไปนั่งเฝ้าเจ้าซี่มาครับผม อาการจังไดบุญล่ะ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องโอ้ มาแล้วครับมาแล้วซี่มาจัดให้อีกแล้ว เดี๋ยวปลดกล่องก่อน มาอีกแล้วครับพี่น้อง จะมันถือแต่ย่ามใด ผมก็ว่าอยู่อาการซี่มาคือแปลกๆโอ้ยเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่ามีนกกาเว้าไปนั่งเฝ้าอยู่ครับ พอดีผมไปนกกาเว้าบินออกพอดี เอาผมปลดไม่เบิ้งกันพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง ออกมาแล้วครับ โอ้ จักเป็นเสียงใดเด้อพี่น้อง จักเสียงใด จักกุก จักเก๊ก บ่รู้เรื่องเลยครับผม กะว่าสิฟ้าวไปส่งนกแล้วก็สิกลับมาตั้งกล้องแล้วครับพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ก่อนว่าซั่น ตัวผู้ตัวเมียผู้บาดนี่ ห่วย คือเป็นห่างๆ อ่อนๆ สิเนาะ โอ้ เก็บไว้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง เป็นจังไดก็ได้ แต่ว่าลายงามอยู่ครับผม ลายข้อลายหยังงามอยู่ครับพี่น้อง ลายข้อหนาเลยครับ สนับปีกก็ดี โอ้ ซีมาจัดให้อีกแล้วครับพี่น้อง สุดยอดเลยซีมาครับผม กำลังท็อปฟอร์มครับช่วงนี้เจ้าซีมา กำลังฮอตฮิตเลย เอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ฝากคือเก่าแหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็นกต่อในทีมงานเนาะ ในค่ายเนาะครับเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา มื้อนี้บ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ่งช็อตเด็ดๆ เลยครับพี่น้อง เพราะว่าธุระหลายครับผม แล้วก็ FC ทางบ้านดุงเพิ่นก็มาขอแบ่งนกเจ้าแก้วไปครับผม ก็เลยมีเวลาหน่อย ยุ่งอยู่ครับมื้อนี้ ทั้งสิส่งนกไปให้ FC ทางกรุงเทพฯ นำ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ก็ได้แต่ช็อตจังซี่แหละครับพี่น้อง คือสิบ่ว่ากันดอกเนาะครับเนาะ คันมีโอกาสก็สิได้เห็นช็อตเด็ดๆ คือเก่าแหละครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิใส่ขึ้นอีกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิขอตัดจบคลิปไว้คลิปนี้เท่านี้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันยังเว้นอยู่จักหน่อยอยู่ ก็สิใส่อีก คันใดก็สิมีอีก EP หนึ่งแหละครับผมพี่น้อง ก็ติดตามเด้อครับเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ